สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ ผมอยู่บนชานชาลาของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีสำโรงจะมุ่งหน้าจากสถานีสำโรงนะครับ ไปสถานีลาดพร้าว ก็อยู่ในช่วงที่รถไฟฟ้าสายสีเหลืองกำลังมีปัญหานะครับ เกิดเหตุขัดข้อง ซึ่งปัญหาก็จะอยู่บริเวณแถวๆช่วงสถานีหัวหมากกับสถานีศรีเอี่ยม ยังไงแล้วชมด้วยภาพดีกว่านะครับ เข้าใจมากที่สุด เดี๋ยวผมจะค่อยๆบอกไปทีละสเต็ปแล้วก็ให้ท่านได้เห็นบรรยากาศนะครับ การเดินทางของผู้คนในช่วงนี้กับรถไฟฟ้าสายสีเหลือง จากสำโรงไปทางลาดพร้าว รถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็มีเหตุขัดข้องนะครับ ตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมา ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการแก้ไข ยังไม่สามารถตอบได้นะครับ จะเสร็จวันไหน แต่คาดว่าน่าจะเสร็จภายใน 2-3 เดือนนี้ ขนส่งทางรางได้ลงพื้นที่ติดตามวิเคราะห์หาสาเหตุ ก็พบว่าสาเหตุมาจากแผ่นเหล็ก finger plate พร้อมทั้งชิ้นส่วนอุปกรณ์ยึดรางนำไฟฟ้าร่วงลงสู่พื้นด้านล่าง ส่งผลให้รางนำไฟฟ้าของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองหลุดร่วงด้านในค้างอยู่ด้านบนของทางเดินยกระดับ ระหว่างสถานีกลันตันถึงสถานีศรีอุดม ในด้านทางวิ่งฝั่งขาออกนอกเมือง จึงจำเป็นต้องปิดทางวิ่งด้านฝั่งขาออกนอกเมืองนะครับ ตั้งแต่สถานีหัวหมากจนไปถึงสถานีศรีเอี่ยม ในช่วงสถานีสำโรงไปสถานีศรีเอี่ยม และสถานีศรีเอี่ยมมาสถานีสำโรง รถไฟฟ้าวิ่งได้2รางนะครับ วิ่งสวนกันได้ตอนนี้ผมกำลังมาถึงสถานีศรีเอี่ยม ซึ่งรถขบวนนี้นะครับ ก็จะมาสิ้นสุดที่สถานีศรีเอี่ยม ผมจะต้องเปลี่ยนอีกหนึ่งขบวนนะครับ เป็นขบวนที่2จากสถานีศรีเอี่ยม เพื่อไปทางสถานีหัวหมาก ช่วงนี้ยังไงแล้วก็เผื่อเวลาการเดินทางนะครับ ในช่วงจุดที่มีปัญหาจากสถานีศรีเอี่ยม ไปถึงสถานีหัวหมากนะครับ บางครั้งต้องรอรถถึง 20 นาที ก็อยากให้เผื่อเวลาไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ลงมาที่สถานีศรีเอี่ยม พอถึงสถานีศรีเอี่ยมนะครับเราต้องฟังเจ้าหน้าที่เขาบอกนะว่ารถจะไปลาดพร้าวเราถึงจะขึ้นนะครับ รอรถลาดพร้าวอย่างเดียวและสำหรับท่านที่มาจากลาดพร้าวผ่านสถานีหัวหมากจะไปทางสำโรง เมื่อมาลงที่สถานีศรีเอี่ยมแล้วท่านต้องเปลี่ยนชานชาลานะครับ เปลี่ยนไปใช้ชานชาลาด้านฝั่งขาออกหรือว่าชานชาลาที่1เพื่อจะนั่งรถจากสถานีศรีเอี่ยมไปสถานีสำโรง ตอนนี้ผมก็มาต่อขบวนที่2จากสถานีศรีเอี่ยม จากสถานีศรีเอี่ยมนะครับ ผมต้องไปลงอีกครั้งหนึ่งที่สถานีหัวหมากเพราะว่าขบวนนี้นะครับก็จะวิ่งจากสถานีศรีเอี่ยมไปสิ้นสุดที่สถานีหัวหมากแล้วในฝั่งตรงข้ามของผมนะครับก็จะไม่มีรถไฟฟ้าวิ่ง รวมถึงชานชาลานะครับในฝั่งตรงข้ามก็คือชานชาลาที่1จากสถานีศรีเอี่ยมไปนะครับตามลายทางต่างๆก็จะไม่มีผู้โดยสารนะครับมารอรถเนื่องจากปิดการใช้งานทั้งหมด จากสถานีศรีอุดมจนมาถึงสถานีกลันตันชานชาลาที่1นะครับปิดทั้งหมดต้องมารอรถที่ชานชาลาที่2ฝั่งเดียวกันนะครับทั้งขาไปและขากลับ ตอนนี้ผมมาลงที่สถานีหัวหมากนะครับเพื่อรอขบวนที่3จากสถานีหัวหมากเพื่อจะไปลาดพร้าว และในฝั่งกลับกันนะครับท่านที่มาจากสถานีลาดพร้าวเมื่อมาถึงสถานีหัวหมากท่านต้องเปลี่ยนไปใช้ชานชาลาที่2โดยการเดินลงชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารนะครับเพื่อเปลี่ยนชานชาลาแล้วก็ไปรอรถเพื่อไปยังสถานีศรีเอี่ยม ผู้โดยสารที่เดินทางจากลาดพร้าวไปทางสำโรงนะครับจะเหนื่อยหน่อยนะเพราะต้องเดินนะครับเพื่อเปลี่ยนชานชาลา ตอนนี้ผมขึ้นมาในขบวนที่3นะครับจากหัวหมากจะไปลาดพร้าวตอนนี้รถไฟฟ้าก็จะวิ่งได้2รางแล้วนะครับวิ่งสวนกันได้ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองในช่วงขัดข้องนี้ ผมต้องเปลี่ยนขบวนรถไฟฟ้าถึง3ขบวนด้วยกัน ในช่วงแรกนะครับขบวนที่1จากสถานีสำโรง ผมต้องไปลงที่สถานีศรีเอี่ยม และขึ้นขบวนที่2จากสถานีศรีเอี่ยมเพื่อไปลงสถานีหัวหมากหลังจากนั้นก็ต้องเปลี่ยนขบวนที่3นะครับจากสถานีหัวหมากเพื่อไปยังสถานีลาดพร้าวในด้านฝั่งกลับกันนะครับจากลาดพร้าวหากจะมุ่งหน้าไปทางสำโรง ก็จะเปลี่ยน3ขบวนเช่นกัน หวังว่าคลิปนี้คงเป็นข้อมูลสำหรับท่านที่จะเดินทางนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ